สวัสดีค่ะยายแมวไปโม่เรียนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวอีกกวนไว้ให้น้องเจ้า ยายแมวไปโม่มาแล้วว่า ยายแมวไปโม่มาทิพเจ้ด้วยนะคะแต่ว่า ม่อนตอง แต่ลูกไม่ด้วยเนี่ย
วันนี้มันต้องเลย
ไม่ปื้อ
ดูอย่างบ้าง
เอามากวนได้
ร้องไห้ ต้องมีเปลือกเลย
ไหนเนื้อมัน
แต่ไม่กินมาเลยวัดนะ
กินไหมมัน
นี่
เป็นเนื้อโล7กรัมนะคะ เดี๋ยวแห้งแล้วเราก็มาแลกกันอีกทีนึงว่าเลือดอะไร14หน่วยนะคะ
ตัวนี้ไงแม่ ตัวเนี้ย
อะไร
มาได้เนี่ยแต่ละโน่ก็เปิดกล้วย หมอนทองล้วนๆนะคะ เติมก็ไม่ปลากับจอนจี ไอ้แมวไม่ได้เจอลูกดีๆนะคะ เจอลูกโก้งมันมา14หน่วย ไม่ต้องย่ำนะคะหนึ่งเรากวนไปมันเนื้อมันก็เละเนี่ยมันเละเป็น เละหมดเลย แต่แมวอีกวนเต่าต้านตัวมันไม่มีเต่าต้าน จังเป็นเนื้อแล้วโล5โล3ขีดนะคะ แต่อย่าแม่ว่าคุณจะเสขีด เดี๋ยวกวนเสร็จเลยแมวจังแล้วว่าได้เป็นเนื้อแต่กวนเสร็จแล้วกิโล น่าว่าสัก4 โลน่าจะได้ อย่างนานก่อนนะคะ <laughs> มันอย่างเร็ว ถ้ามีจะนี่เป็นจะนี่ แต่แม่ว่าเซโลน่าจะได้นะคะกวนเองเนี่ย น่าจะ เซโล นี่ยายแมวไม่ได้ปุ้นได้เลยนะคะทุเรียนหมอนทองก็ล้วน แต่ลูกคง เติมก็มีตากับตะลิ้ว หรือแมงเนี่ยนะคะเดี๋ยว อีกแป๊บมันก็มาแลกกันแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาชั่วโมงเรือนะคะ เกือบชั่วโมงถึง กวนหรือก็ได้มัน กลิ้งในตาแล้วก็แค่นั้นเลยเรียบร้อย หน้าว่าได้เนี่ยทัก3 โลเรือเกือบ4 โล แต่มันไม่เข้มข้นนะคะมันไม่เหมือนอย่างนี้ อย่างนี้ว่านว่า แต่ยายแมวรอให้เย็นก่อนแล้วจังแรกนะคะว่าได้
ก็กินแรงตัวได้ไหม
กิโลแต่ยายแมวว่าหน้าว่า3 โลเลือนะคะ เสร็จแล้ว
อะไรก็
หมอนทองที่มาลูกนะที่เซ่ลูกนะคะ
ดูดา
เป็นเนื้อทุเรียนล้วนๆ3 5 โล 3
ได้ลูกได้ได้ตัว กูได้ยับมาแล้วมันเม้นอย่างปากไอ้มัน อะไรมาเดี๋ยวมาเป็นน้อย
ยายแม่ยายแม่แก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 ่ไอ้น้อยไอ้น้อย
ไปไหนกินหน้าบ้านลงไว้
อันแต่เป็นใจอยู่ไม่ไล่คือเรียนมันแกล้งมันเป็นเย็นไม่ไล่ กวนไปมันจะไล่ไปเอง ไม่ต้องย่ำมัน ถ้าว่าจะนี่ใกล้ที่มันช่วยว่านะคะนี่เนื้อหมอนทองล้วนๆ14 ลูก เสร็จแล้วนะคะ ทุเรียนกวนหมอนทองกวน เจียวโมงถึงนะคะ ห่อนก้อนใหญ่แมวกวนไม่ถึงเจียวโบงแต่ไอ้นู่นมันจะนี่กับหมอนทอง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมอนทองกวน เรียนดิบเซ่ลูกนะคะหมอนทองลูกโก้งมันเดี๋ยวแม่ไปซื้อโก้งมันมา แกเป็นเนื้อแล้วได้5 โล 3 ขีดนะคะ เสร็จแล้วกวนเสร็จแล้วได้2 โล 8นี่หมอนทองล้วนๆนะคะ กวนเสร็จแล้วได้เนื้อทุเรียนนี่กวนแล้ว2 โล 8 ขีด เหนียวร้อยแต่ว่า ลูกโก้ง15นะคะ ได้เป็นเนื้อทุเรียนที่กวนสำเร็จแล้ว2 โล 8 ขีด ก็ถือว่าเยอะเลย